สวัสดีนะคะท่านผู้ชม FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นคืนวันพระนะคะ แรม 8 ค่ำเดือน 7 นะคะท่านผู้ชม แอดก็จะมาตามตัวเด็ดๆ จากพญาบึ้งไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาแอดมิวก็ขอนะคะ แล้วก็ตัวเลขก็เข้าเต็มๆ 4554 นะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็จะตามต่อให้นะคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆ ช็อตเด็ดๆ นะคะท่านผู้ชมคะ วันนี้ก็จะให้คุณยายพญาบึ้งเป็นคนขอนะคะ เดี๋ยวตามแอดไปเลยค่ะ
สาธุ
ตายายกะปีกะแบมุกตุเกิดเฮยเกิด
អើយរកស៊ីបានមានកើត
រកស៊ីបានមានកើត
កូនចៅអានស៊ី អើយកូនចៅបានពឹងបានអាស្រ័យ
អើយโชคអើយ
អើយโชคអើយលាភ
លាភ
អើយកូនចៅ
បីលបឺ
ឈ្មោះអត់សលេង
ត្រូវចលយកតែត្រូវ
អាណាមត្រូវ
អានត្រូវមកយកមកเด้อ យកត្រូវត្រូវเด้อស្នេហ៍
តា
តាអើយមកត្រង់វិញ មើលកូនចៅអង្គុយងាងខ្ញុំក៏
តាតាទូត្រង់ត្រង់ឈុតនេះ
ត្រង់ទៅតា
តាអុយឯងងាត់ក្លេះចូលពីតួហើយណ
ចូលពីតួឯងក៏
ងวดនេះចូលពីតួ ងวดនេះក៏ចូលអាបីតួ ចូលអាសងតួឡើង
ទៀត តួเด้อតា យាយ អញចរិតមួយក៏ចរិត អញចរិតមួយ ខ្ញុំដាក់ទុកអស៊ី មួយអស៊ីបាត់បាត់ជ្រាប
ចា
ស៊ីបាត់ឯង តាអើយ តាអើយ អស់គ្នា
យកเลย
นี่นะคะท่านผู้ชมคะ หลังจากคุณยายอธิษฐานขอโชคขอลาภกับพญาบึ้งเสร็จก็จะหย่อนตัวเลขลงไปในรูนะคะ วันนี้ก็จะเขียน 0 ถึง 9 เหมือนเช่นเคยนะคะท่านผู้ชม ใช่ไหมแอดมิว
จ้ะ
ก็งวดก่อนก็ใส่ 0 ถึง 9 เนาะ
0 ถึง 9 ใส่ชุดเดียวจ้ะ
ใส่ชุดเดียวนะคะ
วันนี้ก็ใส่ชุดเดียวเหมือน
วันนี้ก็ให้คุณยายเป็นคนขอเนาะ เพราะว่าวันนี้คุณยายก็อยู่บ้านเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าวันก่อน
ยายไม่อยู่
ยายไม่อยู่ แอดมิวก็
ออกมาคนเดียว
ออกมาทำพิธีคนเดียวเนาะ
จ้ะ เลยไม่ได้ถ่ายตอนทำพิธี
วันนี้คุณยายก็อยู่นะคะท่านผู้ชม แล้วก็มาขอโชคขอลาภไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ คุณยายก็จะหย่อนตัวเลขลงไปในรูพญาบึ้งนะคะ พญาบึ้งก็ยังอยู่นะคะท่านผู้ชม เป็นพญาบึ้งรู 709 เนาะ
จ้ะ
ที่เคยให้โชคตอนออก 709 นะคะท่านผู้ชม
แม่เอิญ โอ้ย โอ้ย
แต่งวดที่ผ่านมาก็
ตาเอ้ย เนี่ย ตามาตรองๆ เด้อ พ่อ มาเจ็ดจ้ะ พ่อ
นี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูรูพญาบึ้งนะคะ เป็นพญาบึ้ง 709 นะคะ งวดที่ผ่านมาแอดมิวก็เอารูไหนเนาะ รูนู้นเนาะ
รูเล็ก
เพราะว่าวันนี้รูนู้นเขาไม่อยู่เนาะ
เขาไม่อยู่ ไปดูแล้วเหมือน
เขาไม่อยู่ ก็เลยมาขอรู 709 นะคะ ท่านผู้ชม
นี่ก็ทำเลยจ้ะ
วันนี้ก็จะขอสามตัวตรงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นด้วยกันนะคะว่าคืนนี้พญาบึ้งจะให้ตัวไหนกันนะคะ นี่นะคะ ท่านผู้ชมคะ พญาบึ้งก็เริ่มคาบตัวเลขขึ้นมาให้แล้วนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านช่วยสังเกตดูดีๆ นะคะ เขาจะดันตัวเลขขึ้นมาให้แล้วนะคะ ท่านผู้ชม วันคืนนี้ให้เร็วมากค่ะ ท่านผู้ชม
ตอนนี้ก็ดัน
อ้าว ลงคืนแล้ว
อย่าเพิ่งพูด เอาไว้ปากเอา
อ๋อ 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 เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมก็เริ่มขึ้นมาใหม่อีกแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็คาบขึ้นมานะคะ แต่ว่าลงไปคืนนะคะ แล้วก็เริ่มคาบขึ้นมาใหม่อีกรอบแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมช่วยสังเกตดูดีๆ นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะดันตัวเลขขึ้นมาให้นะคะ นี่นะคะ ดันมาให้แล้วค่ะ ท่านผู้ชม อ้าว ดันมา ดันมา พญาบึ้งเจ้าขา ขอโชคขอลาภหน่อยเจ้าค่ะ ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ตัวเลขใบแรกก็ขึ้นมาให้เห็นจะๆ แล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นใบที่สองพร้อมกันนะคะ นี่นะคะ ท่านผู้ชมคะ ใบที่สองก็เริ่มขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ช่วยกันสังเกตดูดีๆ นะคะ ท่านผู้ชม พญาบึ้งก็ขยับเขยื้อนนะคะ แล้วก็จะดันกระดาษขึ้นมาให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมกันเต็มๆ ตานะคะ ก็คืนนี้ได้สองใบแล้วนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่สามกันนะคะ พอรอตัวที่สามแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะ พญาบึ้งก็ไม่คาบให้ง่ายนะคะ แอดก็เลยกลับบ้านมาก่อนนะคะ ท่านผู้ชมค่อยมาดูตอนเช้านะคะว่าตัวที่สามจะได้ตัวไหนกันนะคะ นี่นะคะ ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาดูตัวเลขกับพญาบึ้งกันนะคะ ว่าเมื่อคืนพญาบึ้งให้ตัวไหนกันนะคะ ซึ่งเมื่อคืนก็แอดก็ได้ถ่ายกับแอดมิวนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็เห็นพญาบึ้งคาบตัวเลขมาให้สองตัวนะคะ เมื่อคืนขึ้นมาให้สองตัวนะคะ ท่านผู้ชมคะ อยู่ติดปากรูนะคะ ตรงจุดนี้จะเป็นใบที่หนึ่งนะคะ ใบ ตัวแรกนะคะท่านผู้ชมฝั่งนี้จะเป็นตัวที่สองนะคะ พอตอนเช้านะคะท่านผู้ชมก็จะคาบมาให้อีกกองหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะคะท่านผู้ชม ตรงนี้น่าจะเป็น4ใบนะคะ เดี๋ยวแอดจะเปิดตรงปากรูให้ท่านผู้ชมได้ชม กันก่อนนะคะว่าจะมีตัวไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวแอดจะเปิดแล้วนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม ก็ใบแรกจะเป็นหมายเลข1นะคะท่านผู้ชม เลข1จะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะหยิบใบที่สองนะคะ อันนี้เป็นใบที่สองนะคะท่านผู้ชม ก็เมื่อคืนพากันเปิดดูนั่นแหละแต่ว่า ยังไม่ได้ถ่ายให้ FC ได้รับชมกันนะคะเพราะว่าจะรออีกหนึ่งตัวนะคะ นี่นะคะใบที่สองจะเป็นเลข8นะคะท่านผู้ชม เลข8จะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ นี่นะคะก็ ใบแรกจะเป็นหมายเลข1นะคะท่านผู้ชมใบที่สองเป็นเลข8นะคะ ก็แอดคิดว่าน่าจะเป็น1881ก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าครั้งแรกที่ให้มาก็ให้มาทีละใบนะคะครั้งแรกใบหนึ่งครั้งที่สองก็ใบหนึ่งก็เป็นสองใบนะคะ พอ ตกกลางคืนมาอีกก็จะให้มาอีกกองหนึ่งนะคะท่านผู้ชมจะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ตรงนี้น่าจะเป็น4ใบนะคะ เดี๋ยวแอดจะลองเปิดให้ FC ได้รับชมกันนะคะแต่ตรงจุดนี้ก็ไม่รู้ว่าอันไหนมาก่อนอันไหนมาหลังนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดก็ไม่ได้ มาเฝ้าต่อนะคะ เพราะว่าดึกก่อนก็เลยกลับบ้านไปก่อนนะคะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็น หมายเลข6ค่ะ1กับ8ค่ะยาย จ้าแต่ว่า ตรงจุดนี้เขาจะข้ามมาให้อีก4ตัวค่ะยาย แต่ว่าอยู่คนละกองเนาะยายเนาะ จ้า อันนี้จะเป็นหมายเลข7นะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นหมายเลข7นะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นตัวไหนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเลข 2 นะคะ ไอ้ที่หลังก็คาบมาสี่ใบค่ะยาย จ้า จ้า ตรงปากรูมีสองใบค่ะยาย นี่นะคะ ท่านผู้ชม ใบที่ 4 นะคะ วันนี้ก็จะเปิดหมดนะคะ ท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาดูนะคะ นี่นะคะ กองที่ 3 ก็จะมีสี่ใบนะคะ ท่านผู้ชม มี 6724 นะคะ 6724 นะคะ แล้วก็ 18 นะคะ ท่านผู้ชม ก็คืนนี้ก็ให้มาหลายตัวนะคะ ท่านผู้ชม ให้มาหกตัวนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาดูนะคะ ว่าจะชอบตัวไหนได้บ้างนะคะ แต่แอดคิดว่าน่าจะเอาสองใบแรกนะคะ สองใบแรกก็จะมี 1881 นะคะ ท่านผู้ชมคะ ชอบก็ซื้อ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ วันนี้ก็จะเปิดให้ทุกใบนะคะ ท่านผู้ชมคะ ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาดูนะคะ หรือไม่เราก็ซื้อ 1881 6776 แล้วก็ 2442 นะคะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาดูนะคะ เพราะว่าแอดกับแอดมิวก็มาขอโชคขอลาภกับพญาบึ้งให้แล้วนะคะ ส่วนท่านผู้ชมจะตัดสินใจอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชมเองด้วยนะคะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ขึ้นอยู่กับบุญวาสนานะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับตายายพญาบึ้งนะคะ ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันได้ให้